รู้ก่อนป้องกันก่อน วิธีหลีกเลี่ยงไข้หวัดในชีวิตประจำวัน โรคหวัด คือการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนต้นคือจมูกและลำคอ โดยมีสาเหตุของการเกิดโรคสองสาเหตุหลักดังนี้ หนึ่ง การติดเชื้อ โดยส่วนใหญ่จะเกิดจากการติดเชื้อไวรัส สอง การติดต่อจากคนสู่คน ซึ่งเชื้อหวัดจะอยู่ในน้ำมูก น้ำลาย และเสมหะของผู้ป่วย สามารถติดต่อกันได้ผ่านการไอหรือจาม โดยสามารถแพร่เชื้อได้ในระยะ หนึ่ง เมตร อาการของไข้หวัดแบ่งออกเป็น สาม ระยะได้แก่ ระยะที่ หนึ่ง หลังจากที่ผู้ป่วยสัมผัสเชื้อ ผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการเจ็บคอ จาม น้ำมูก คัดจมูก ไอ และมีเสียงแหบ ระยะที่ สอง ผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการแย่ลง พร้อมกับมีอาการปวดศีรษะ ปวดตัว อ่อนเพลีย และมีไข้ต่ำๆ และในระยะที่ สาม ผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการดีขึ้น แต่ยังคงมีอาการไอหลงเหลืออยู่ ซึ่งสามารถไอได้นานถึง สอง เดือนค่ะ
ค่ะสำหรับการป้องกันการเกิดโรคไข้หวัดนะคะ หนึ่ง ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และตามด้วยน้ำสะอาด หรือใช้แอลกอฮอล์เจลทำความสะอาดมือ สอง ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำ หลอดดูดน้ำ ช้อน ผ้าเช็ดหน้า สาม ไม่ควรคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไข้หวัด สี่ รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ๆ และใช้ช้อนกลาง ห้า รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น เนื้อสัตว์ ไข่ นม ผัก และผลไม้ หก ดื่มน้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุก อย่างน้อยวันละ แปด แก้ว เจ็ด ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แปด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เก้า เช็ดทำความสะอาดสิ่งของที่มีคนมาสัมผัสบ่อยๆ เช่น กลอนประตู โต๊ะ เก้าอี้ สิบ ควรหลีกเลี่ยงการอยู่สถานที่แออัด และอากาศถ่ายเทไม่สะดวก ค่ะ สรุปกันง่ายๆเลยก็คือ ไข้หวัดหรือโรคหวัด เป็นโรคติดเชื้อไวรัสในทางเดินระบบหายใจส่วนต้น ที่มีผลกระทบต่อจมูกและคอของเรา ซึ่งอาการสำคัญของโรคนี้ก็มีทั้งไอ เจ็บคอ น้ำมูกไหล แล้วก็มีไข้ค่ะ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะจะหายไปได้เองภายใน เจ็ด วัน และไวรัสไข้หวัดเนี่ยนะคะ สามารถแพร่กระจายได้เร็วจากการไอจาม หรือสัมผัสพื้นที่ผิวที่ปนเปื้อน การดูแลตัวเองเริ่มเมื่อเริ่มมีอาการง่ายๆเลยก็คือ ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ล้างมือบ่อยๆ และหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดค่ะ
ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่ คือโรคติดต่อทางระบบทางเดินหายใจ เกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า อินฟลูเอนซา ซึ่งมีการระบาดเป็นช่วงๆในหน้าฝน และหน้าหนาว เป็นเชื้อที่มีโอกาสกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่รุนแรงได้ โรคไข้หวัดใหญ่อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนหลังติดเชื้อ หรือถึงแก่ชีวิตได้
ติดต่ออย่างไร ติดต่อระหว่างคนสู่คนผ่านการไอ จาม หรือสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อค่ะ
ประชาชนเจ็ดกลุ่มเสี่ยง มีใครบ้าง หนึ่ง เด็กอายุ หก เดือน ถึง สอง ปี สอง ผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สาม ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ สี่ ผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรัง เจ็ด กลุ่มโรค ได้แก่ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หืด หัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็ง และเบาหวาน ห้า ผู้ที่เป็นโรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง หก ผู้ป่วยที่เป็นโรคอ้วน เจ็ด หญิงตั้งครรภ์ อายุครรภ์ตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไป อาการเป็นอย่างไรบ้าง หนึ่ง มีไข้สูง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมาก สอง คัดจมูก น้ำมูกไหล และเจ็บคอ สาม มีอาการคลื่นไส้อาเจียนและท้องเสีย สี่ อ่อนเพลียตลอดเวลา
วัคซีนไข้หวัดใหญ่ การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทั้ง สาม สายพันธุ์หรือ สี่ สายพันธุ์นะคะ ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ทั้งหมดค่ะ แต่จะช่วยเราในการลดความรุนแรงของโรค ลดอัตราการนอนโรงพยาบาล และลดอัตราเสียชีวิตจากโรคไข้หวัดใหญ่ได้ค่ะ โดยวัคซีนไข้หวัดใหญ่ชนิด สาม สายพันธุ์นะคะ จะป้องกันสายพันธุ์ เอ สอง ชนิด และสายพันธุ์ บี หนึ่ง ชนิดค่ะ ส่วนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ สี่ สายพันธุ์นะคะ จะป้องกันสายพันธุ์ เอ สอง ชนิด และสายพันธุ์ บี สอง ชนิดค่ะ
ควรฉีดกี่เข็มและฉีดเมื่อไหร่ ฉีดได้ตั้งแต่อายุ หก เดือน และควรฉีดเป็นประจำทุกปี ปีละหนึ่งครั้ง โดยฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ใช้เวลา สอง สัปดาห์ในการสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยป้องกันการติดเชื้อ
Incêndio e seu pau é o extintor. Vai, vai, vê se toma cuidado que eu.